السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الذي بشر المؤمنين بالنعيم المقيم وأنذر العاصين بالعذاب الأليم. أشهد أن لا إله إلا الله العليم الحكيم وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الكريم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي المرسل الأمين وعلى آله وصحبه أول الفضل المبين. أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธามั่น อายัตอัลกุรอานที่อัญเชิญเมื่อกี้คือมีความหมายว่าดังนั้นพวกเจ้า จงถามผู้รู้ หากพวกเจ้าไม่รู้ อันนี้เป็นคำสั่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสไว้ในอัลกุรอาน ดังนั้นคนเราต้องมีการศึกษาต้องมีครูบาอาจารย์ ดังนั้นเยาวชนของเรา ในภาคฤดูร้อนก็ต้องมีการเรียนการสอนกันเกิดขึ้นในภาคฤดูร้อน ดังนั้นเยาวชนเมื่อเข้ามาอบรมวิชาความรู้เรื่องของศาสนามาศึกษาพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ก็ต้องอยู่ในระเบียบวินัยกัน เมื่อวันศุกร์ที่แล้ว อันนี้ไม่ได้เอาความหลังมาความหลังมาพูดกันแต่บางทีขาดมารยาทกันนิดนึงเด็กๆไม่เข้าใจก็คุยกันแซ่บไปหมดระหว่างที่อิติกาฟมัสยิด ดังนั้นก็อยากจะบอกเกร็ดเล็กๆน้อยๆกับเยาวชนของเราวันนี้จะเน้นเรื่องเยาวชนนะครับ คือ ทุกๆวันศุกร์ เมื่อเข้าเวลาบ่าย บิลันทำการอาซาน มาลาอิกะห์จะเข้ามานั่งในมัสยิดเต็มไปหมด บรรดามาลาอิกะห์จะขอดุอาให้คนที่อยู่ในมัสยิด ดุอาของมาลาอิกะห์นั้น ขอทุกครั้งตัวฮันจะรับทุกครั้งไม่มีการปฏิเสธไม่ใช่มนุษย์เราเพราะมนุษย์เรามีความดีความชั่วมีกินของฮารามมีกินของฮาลาลการขอดุอาไม่เกิดผลเท่า 100% แต่ดุอาของมาลาอิกะห์นั้นอัลเลาะห์ตะอาลารับทันที ดังนั้นทุกวันศุกร์ที่เรานั่งอยู่ในมัสยิด ก่อนที่อิหม่ามจะขึ้นมานะซีฮัตหรือขึ้นคุตบะห์นั้น มาลาอิกะห์จะขอว่าอัลลอฮุมมะฟูอันฮุ วะตะกอบบัลมินฮุ ความหมายก็คือข้าแต่อัลลอฮ์เจ้า ขอพระองค์จงอโหสิกรรมให้พวกเขาเถิด และขอพระองค์ได้โปรดรับรองอามานของพวกเขาเถิด มาเลกาจะขออย่างนี้เรื่อยเรื่อยเรื่อยไป จนกระทั่งผมขึ้นมาบนนี้ใครก็ตามที่ขึ้นมาทำหน้าที่บนนี้มาเลกาก็จะหยุด ดังนั้นถ้าคนที่มา มาเลกาขอดุอาให้ไอเราก็มาคุยแข่งกันเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์ ดังนั้นเยาวชนทั้งหลายพยายามจำไว้อนาคตข้างหน้าเราต้องมาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เราก็ต้องถือปฏิบัติตัวให้มันดีให้ถูกเรื่อง สักนิดหนึ่ง ดังนั้นท่านพี่น้อง ผู้มีอีหม่านทั้งหลาย คนเรานั่นน่ะ ไม่ใช่ดีกัน 100% หรือว่ามันจะชั่วกัน 100% แต่ทุกอย่างก็ต้องมีการปฏิรูปมีการปรับปรุงมีการแก้ไข รอซูล ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกว่า นาวิรูมานาซิละกุมบิสศอลา ความว่าพวกท่านพึงทำความสว่างให้แก่ที่อยู่อาศัยคือบ้านของเราด้วยการละหมาด นี่รอซูลสั่งเพราะรอซูลนึกยังไงกับพวกเราเนี่ยบางคนก็เต็มร้อย บางคนก็ไม่เต็มร้อยอันนี้ไม่ได้ว่ากัน เมื่อก่อนผมก็คือแค่นั้นแหละนะฮะ และคอยรบ และวะกีรออาตินกุรอานและอ่านกุรอานให้เป็นประจำ บ้านจะมีรัศมีบ้านของเราจะมีรัศมี มีแสงสว่างมีทางนำคิดอะไรกันมาลาอิกะฮ์ก็จะมาปกป้องคุ้มครองบ้านของเราให้อยู่ อันนี้คุยกับเด็กๆนะครับเพื่อจะจำไว้หลังจากปิดภาคฤดูร้อนแล้วเราก็พยายามที่จะหยิบเวลาว่างอ่านกุรอานบ้าง ละหมาดเสร็จ <coughs> บ้างก็อ่านกุรอานมา ถามว่าลำบากไหมลำบาก เพราะเราต้องปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ ถามว่ายากไหมไม่ยาก เพราะเราถือว่าเรื่องศาสนามันเป็นเรื่องที่ว่าเราจำเป็น ท่าน ศาสดาบอกว่าอัดดุนยาซินุนมุมินวะยันนะตุนกาฟิรีนดุนยาเป็นคุกตาราง ของผู้ที่มีศรัทธา และเป็นสวรรค์ของพวกที่เนรคุณ นี่ไงที่เราซูลว่า คือเหมือนคุกตารางอ่ะต้องอยู่ในระเบียบในวินัย นอนก็ต้องนอนแบบมุสลิม ตื่นก็ต้องตื่นแบบมุสลิมนอนยังไงแบบมุสลิมเมื่อก่อนจะนอนต้องละหมาด อ่านกุรอานถ้ามีความสามารถถ้าขยัน เราก็อ่านกุรอานอ่านอายะกุรซี อ่านพวกนี้หรืออ่านอะไรก็ได้ที่กุรอานและก็นอน พอตื่นขึ้นมาตอนซุบฮ์ก็ต้องละหมาด คือตื่นแบบมุสลิมนอนแบบมุสลิม ถ้าจะตื่นแบบกาเฟรก็สบาย พอที่สุเหร่าอาซาน พอถึงอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรว่าเลยยินเลยหรือยิซันนี่ใครแล้วแต่ที่อาซานตอนซุบฮ์ ไม่ใช่ขึ้นมาเยี่ยวแล้วก็นอนต่อไม่ใช่ คือได้เวลาที่เข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ช่วงนั้นมีอยู่สามอย่างหนึ่งมาลาอิกะห์ สองตัวเรา สามชัยฏอน มาลาอิกะห์บอกบ่าวของอัลลอฮ์เอ๋ย ขึ้นทำการละหมาดต่อแห่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิด ก็ปลุกเรา ชัยฏอนบอกไม่ต้องขึ้นนอนไปดีกว่า คนที่เขาไม่ละหมาดร่ำรวยมหาศาลก็เยอะนอนไปเถอะเราจะเชื่อใคร ถ้าเราเชื่อมาลาอิกะห์เราก็ต้องขึ้นละหมาด อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ที่ชัยฏอนมัดเราไว้หลุดไปหนึ่งเปาะไปอาบน้ำละหมาดหลุดไปอีกหนึ่งเปาะกลับมาละหมาดหลุดอีกหนึ่งเปาะเราไม่มีพันธะต่อชัยฏอน แต่ถ้าเราเชื่อชัยฏอนไม่ต้องละหมาดนอนเรื่อยไปจนกว่าตะวันจะขึ้นอันนั้นคือบริวารของอิบลิส และก็จะมานั่งขอดุอา และก็มาพอละหมาดวันศุกร์ทีก็มากันทีหนึ่ง อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมโอ้อัลลอฮ์โปรดชี้ทางนำที่ถูกต้องให้ฉันด้วยเถิด อัลลอฮ์ก็บอกแล้วว่านอนแบบมุสลิมยังไงตื่นแบบมุสลิมตื่นกันยังไง แต่เราก็ไม่ปฏิบัติ ดังนั้นทุกอย่างมันต้องมีแบบที่มาที่ไป ก็คืออยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน อัลกุรอานหรือว่าคัมภีร์ต่างๆเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ลงมาให้มุฮัมมัดองค์เดียว ลงมาตั้งแต่ไหนแต่โบราณ คัมภีร์30ซูฮุบลงให้กับนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามในคืนแรกของเดือนรอมฎอน ครับ ลงมาเพราะนบีอิบรอฮีมมีอายุ800 ปี100 ปี พอได้700 ปีอัลลอฮฺตะอาลาก็ลงคัมภีร์เตารอต ให้กับนบีมูซาอะลัยฮิสสลามในคืนที่6ของเดือนรอมฎอนก็ใช้เรื่อยๆมาคัมภีร์เตารอต พอได้อีก500 ปีก็ลงคัมภีร์ซาบูรให้กับนบีดาวุด ในคืนที่12ของเดือนรอมฎอน คัมภีร์นั้นก็ถูกใช้เรื่อยๆมา ใช้มาจนกระทั่ง 1,200 ปี อัลลอฮฺตะอาลาก็ลงไว้ลงคัมภีร์อินญีลให้กับนบีอีสาอะลัยฮิสสลามในคืนที่18ของเดือนรอมฎอน ก็ใช้คัมภีร์นั้นมาเรื่อยมาต่อมาถึง620 ปี อัลลอฮฺตะอาลาก็ลงวะฮีลงคัมภีร์อัลกุรอานให้กับศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในคืนที่27ของเดือนรอมฎอน อันนี้คัมภีร์อัลกุรอานนี้ไม่มีการยกเลิก จะใช้คัมภีร์นี้เรื่อยไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ ดังนั้นที่ขัดแย้งกันในเรื่องอุลามะเรื่องซุนนะห์เรื่องไม่ซุนนะห์เรื่องอะไรมันไม่ใช่เรื่องของเราจะมาแก้ไขมันแต่สมัยนบีพันกว่าปีมาแล้วขัดแย้งกันมานี่แหละเรามีหน้าที่ตามอย่างนี้ก็เรื่อยๆไป ดังนั้นคัมภีร์นี้ไม่มีการแก้ไข จะใช้ยันวันกิยามะห์ ก็อย่างนี้เรื่อยไปถ้าเขาได้จริงเขาตัดสินกันชี้ขาดตกลงกันได้แล้วว่าอะไรคณะใหม่คณะเก่าตั้งแต่สมัยซอฮาบะห์แล้วดังนั้นเรื่องนั้นเราไม่ใช่หน้าที่เราหน้าที่เราคือละหมาดซะกาตบวช และอีกอย่างเราต้องภูมิใจ ที่เราเกิดมาที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้เราเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็น่าภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ถ้าอัลเลาะห์ตะอาลาให้เราเกิดมาเป็น งัวเป็นควายอ่ะกันง่ายๆไม่ต้องกระบือสุกรอะไรเลย โคอะไรหรอก ถ้าให้เราเกิดมาเป็นงัวเป็นสุกรไม่เป็นงัวเป็นควาย ป่านนี้อาจจะถูกกุรบันไปแล้วก็ได้บางคนอยู่ในนี้นะผมก็อาจจะโดนก็ได้อายุเข้าเกณฑ์โดนกุรบันแน่ๆก็จะมีคนผอมๆนะอาจจะไม่โดนเพราะมันน้อยกุรบันก็ไม่ค่อยชอบงัวผอม แต่เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาให้เราเกิดเป็นมนุษย์ และก็ ให้มีมันสมอง และตั้งเราเป็นคอลิฟะห์ในหน้าแผ่นดิน นั่นคือให้เราเป็นตัวแทนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามาจาก ล่วงมาโฟดให้มาสู่ครรภ์ของมารดาและให้เกิดมาในหน้าดุนยา ให้มาลาอิกะฮ์ชื่อ มิกาอิล เอานำริสกีมาให้ไม่ให้ขาดตกบกพร่องแต่ประการใด อัลลอฮฺตะอาลาให้เกียรติพวกเรามากที่สุดให้เป็นคอลิฟะห์หน้าดุนยาแล้ว ให้ฝากซะกาตมาให้คนยากคนจนในหน้าดุนยาด้วย เรานี่เป็นตัวแทนของอัลลอฮ์รับฝากซะกาต อัลลอฮ์บอกเอาซะกาตไปให้คนจนด้วยถ้าเป็นเงินร้อยละ10 สลึงแต่ถ้าเป็นทรัพย์เป็น พืชพันธุ์ธัญญาหารร้อยละ10ให้ไปให้คนจน พวกเรากันแน่นะ โกงแม่เอาเลยไม่ให้ บางคนเอาซะกาตก็ไม่ครบ ซะกาตที่อัลเลาะห์ตะอาลาฝากมาให้ ให้กับ ฮักกุนอาดัมเราก็ไม่ให้ ก็โกงฮักกุนอาดัมคือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันหนึ่งกระทงความผิด โกงซะกาตของอัลลอฮ์ที่ฝากมาอีกสองกระทงความผิด และก็มานั่งขอดุอา อัลลอฮ์ตะอาลาก็ไม่รับ พออัลลอฮ์ตะอาลาไม่รับบะลอก็ลง นิดๆหน่อยๆเจ็บไข้ได้ป่วย ก็เริ่มทำพิธีกรรมทางศาสนาไปหาหมอหาอะไรรักษาไม่หาย ขอโทษนะบางคนไปหาหมอมนลูกฉันไม่หายป่วยมาตั้งนานแล้วไอ้หมอมนก็จุดธูปจุดเทียนนั่งดูในกระป๋องโอ้ ตักข้างนอกตักข้างนอกติดขัดตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้บอกเลยว่าอากาศไม่ใจไอ้โน่นเป็นทำไปเยี่ยมโต๊ะกีโต๊ะวางที่ไหนก็ไม่รู้ไป แล้วขอมารอให้พ้นจากอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ตะอาลาช่วยแล้วโกงอากาศของตัวฮันแล้วแต่ให้ตัวฮันช่วยมันก็ทุเรศดีเหมือนกันคิดดูให้ดีๆดังนั้นไอ้น้ำวรรงน้ำวรดอนมากันว่ารอไม่ได้หรอกถ้าอากาศไม่ครบอ่ะอัลลอฮ์ตะอาลาเอาเรื่องเราตลอดเวลา ดังนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย ถ้าเจ็บป่วยกันนานๆคิดกันให้นิดไอ้อากาศกูออกครบหรือเปล่าอ่ะ ที่อัลลอฮ์ตะอาลาฝากให้มาให้ วาวของอัลลอฮ์ด้วยกันเนี่ยเราโกงเขาหรือเปล่า ถ้าเราโกงก็รีบจ่ายไปนะเนี่ยตอนก่อนเนี่ยตอนก่อนว่าทุกวันเนี่ย ยีตันเนี่ยพวกคณะครูคณะกรรมการมัสยิดเนี่ยเขาทำดีอ่ะเก็บซะกาตจากชาวบ้านมารวมแล้วมาให้แจกจ่ายคนยากคนจนเนี่ยถือว่าถูกต้อง เท่ากับเตือนกันว่าซะกาตครบหรือเปล่าทำไมครบก็ให้คนนี้หน่อยดังนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย เดี๋ยวเขาบอกอะไรก็อิหม่ามออกเขาออกทุกสุขเลยครับให้เขามาขึ้นกุตบะห์ก็ให้ซะกาตเขาคนละพันละพันและส่วนอื่นเรื่องการอื่นที่ต่างหากดังนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย วันนี้ก็อยากจะคุยกับให้เยาวชนเข้าใจนิดนึงนะครับเมื่อนอนตื่นมาก็ให้ตื่นแบบมุสลิมให้นอนแบบอย่างมุสลิมนะครับนะอย่าไปนอนแบบกาเฟรตื่นอย่างกาเฟร ขึ้นมาแล้วไม่ได้ลงละหมาดอะไรอันเนี้ยเราจะขาดทุนเป็นคนที่นอกลู่นอกทางหนทางและวันกิยามะห์เราจะไม่มีหลักชัยอะไรที่จะช่วยเหลือก่อนจะนอนทุกคืนทุกคืนเนี่ยให้อ่านอายัดกุรซีหนึ่งครั้ง จะไม่มีภัยบลอต่างๆมารบกวนของจะไม่หายโจรผู้ร้ายจะไม่มาปองร้ายเอาหมายชีวิตก็จะของทรัพย์ ให้อ่านอายัดกุรซี บอกไอ้คำนี้บอกไอ้วิระก็ปล่อยไปเอามึงมีของมาแลกมีคำแนะนำมาแลกก็ปล่อยไป ตื่นเช้ารอซูลุลลอฮ์ถามยาบิฮุรเราะห์เอ๋ยเมื่อคืนนี้เขาก็เล่าให้ฟัง รอซูลบอกว่าคนที่มาลักของเรา3 คืนติดต่อกันนั่นน่ะ นั่นคืออิบลิส มันแปลงร่างมาลักของ และส่วนที่มันบอกว่าให้อ่านอายะกุรซีก่อนนอนที่นั่นน่ะไอ้คำนี้มันพูดจริง มันพูดจริงแต่ที่เราอ่านกันทุกวันนี่ไม่ได้อ่านตามที่ชัยฏอนบอกหรอกเราอ่านตามที่อัลเลาะห์ตะอาลาบอกที่เราซูลสั่งแต่ว่า ชัยฏอนมันบอกว่าถ้าอ่านอันนี้แล้วจะไม่มีบาลอมายุ่งแสดงว่าชัยฏอนมันก็ยอมรับแต่ใครอ่านอายะกุรซีก่อนนอนมันจะไม่เข้ามายุ่ง ดังนั้นเราก็พยายามนะ ถ้าเป็นไปได้ก็อ่านเถอะคงไม่ยากอะไรเป็นไม่กี่อายะเองนะฮะไม่กี่ตัวอักษร ดังนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย วันนี้ก็คงอยากจะพบกับ เยาวชนเล็กๆน้อยๆเพื่อที่เอาไปปฏิบัติกันในเวลาต่อไป أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد بارك الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.